วันพุธตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้านะ อยู่บนความ ไม่แน่นอน อยู่บนความ ไม่แน่นอน คืออย่างนี้ คนวันพุธเนี่ยนะ เวลาทำอะไรแล้วเนี่ย มันคิดกลับไปกลับมา คือหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันดีแล้ววันพุธจ๋า หลายสิ่งหลายอย่างที่วันพุธคิดเนี่ย ที่วางแผนเนี่ย ที่จะทำเนี่ย มันดีแล้ว ไม่ต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบ 100% หรอกทำไปก่อนลงมือไปเลย อีกอย่างหนึ่งคนวันพุธเนี่ย สงกรานต์นี้เข้ามาเนี่ย จังหวะต้องได้เงินแล้วนะ ได้เงินจากไหนพูดถึงโอกาสกันเลย ได้เงินจากการเจรจาใครนะที่เคยสัญญากับเราไว้คุณ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อย่างง้นอย่างนี้เนี่ยคุณจะมีสิทธิ์ที่ได้เงินตรงนี้นะเตรียมตัวรับเงินพูดจริงได้จริง บางคนบอก มีลูกหนี้อยากจะทวงหนี้นี่โอกาสเลยนะ เพียงแต่ว่าวันพุธแต่ละคนใช่ไหมจังหวะที่จะเงินจะเข้าถึงตัวจากการทวงหนี้จากการเจรจาค้าขายจากการที่มีคนสัญญาว่าจะให้หรือ ไปวางแผนเอาไว้ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินอะไรเนี่ยแต่ละคนจะทำอะไรเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาตรวจดวงชะตาละเอียดกัน แต่จังหวะมันได้เงินแล้วนะ บางคนบอกโอ้ยรอคอยมาตั้งนานอธิษฐานจิตก็แล้วนะทวงถามก็แล้ว <laughs> นะเอาเงินที่มีอยู่ทั้งหมด ไปลงก็แล้วหวังจะได้ตอบแทนกลับมาก็จะได้ตอนนี้แหละ ก็คือมันยาวใช่ไหมสงกรานต์ชนสงกรานต์1 ปีแต่ว่าแล้วเดือนไหนอย่างไรมันต้องแต่ละคนไม่เหมือนกันไงต้องมาเจาะลึกดวงชะตาส่วนตัวพูดต่อนะ คนวันพุธนะ อาจจะต้องระวังเรื่องของความวิตกกังวล นะ <laughs> จู่ๆก็จะเป็นคนที่เหมือนกับ ขี้หึงขึ้นมาไม่ตัวเราไปขี้หึงแฟนแฟนก็มาขี้หึงเรามีความระแวงเกิดขึ้น แต่ก็เป็นอะไรที่มันน่ารักดีเนาะคนเขารักกันเขาก็ถึง หึงถึงหวงกันไงเราแต่ว่า ถ้า เราว่ากันตาม เขาเรียกนะวิถีชีวิตที่มันมีความสุขพอสมควรเนี่ย ก็หึงก็หวงก็รักกันเนี่ยพอสมควรอย่าถึงกับที่ว่า จะไปเบียดบังเอา ชีวิตของเขาเป็นของเราอะไรขนาดนั้นไม่ว่าตัวเราหรือว่าคนรักของเรานะคนวันพุธก็จะมีสิ่งที่ต้องระวังแค่นี้แหละอ้ออีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน คือโอกาสได้เงินมีโอกาสที่จะทำตามแผนแล้วสำเร็จโอกาสที่จะทวงถามโอกาสที่จะ ได้รับสิ่งที่ตัวเองควรได้รับมีอันนี้ตอบไว้ก่อนแต่ทีนี้ สิ่งต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งคือจะเป็นคนคิดมากวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับ โอ้โหตลอดปีเนี่ย จะเป็นปีที่เรารู้สึกว่า นอนนะ คือตาเนี่ยมันหลับแล้ว <laughs> แต่หัวมันยังคิดโน่นคิดนี่อยู่ แล้วก็คิดวนไปวนมาจนเผลอหลับอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสโลสเลเพลียๆเพราะว่าอะไรเพราะได้หลับแป๊บเดียว มันคิดเหมือนกับเรื่องนู้นเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยตลอดทั้งปีเลยดังนั้นไม่เป็นไร ใครที่มีโอกาสที่ ได้ออกกำลังออกกำลังใครที่มีโอกาสได้ พักผ่อนมากๆก็พักผ่อนใครที่มีโอกาสได้เสริมดวงเช่น การส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนเพื่อเสริมดวงก็เป็นวิธีการหนึ่ง บางคนไม่มีโอกาสอะไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะ บูชาวัตถุมงคลไปเสริมดวง ไม่มีโอกาสที่จะมาพบกับอาจารย์เพื่อลงหน้าทอง เพื่อสักยันต์น้ำมันเพื่อเสริมดวงยกดวงขึ้นไป บางคนไม่มีโอกาสที่จะได้เสริมดวงชะตา ชั้นสูงเลยโดยการเอาดวงลงในกะลาตาเดียวก็แล้วแต่ ก็ฟังเอาไว้เป็นแนวทาง ว่าเราเนี่ย เตรียมตัวไปคว้าเอาเงินทองเอาความสำเร็จนะไปตั้งตัวได้เลยแล้วก็ระวังเรื่องของความขี้หึงขี้หวงระวังเรื่องของการเขาเรียกเครียดนะคิดมากจนนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่สนิทเขาเรียกนอนไม่สนิทใช่ไหมคล้ายกับว่า ในช่วงเวลาตั้งแต่เราเข้านอนไปจนถึงตื่นเนี่ยเวลานอนจริงๆบางทีแบบไม่ถึงชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เหลือเป็นการค้างของความคิดทำนองนี้ก็ให้ระวังให้พักผ่อนให้มากก็หวังว่าคนพุธจะเป็นคนที่โชคดีนะใครที่มีโอกาสก็จะได้พบกันได้ลงพิธีกรรมได้บูชาวัตถุมงคลได้เสริมดวงชะตาแล้วก็จะเป็นวันที่เราสำเร็จทุกประการขอให้วันพุธโชค